ครับวันนี้ก็อยู่กับผมไหมวันนี้ก็จะพามาแกะตัวนี้เป็น หินเจียไร้สายของ Osuka นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่เนาะเป็น พี วัน นะครับตัวใหม่ ตัวนี้ชุดใหญ่ โอเคโอ้กล่องก็สวยนะครับเหมือนบล็อกไฟฟ้าเลย ก็เอาตัวกล่องมาประกบกันได้นะครับตัวบล็อกไฟฟ้าเนาะ โอเคแกะแล้วนะครับ โอ้โห ข้างในก็จะได้ชุดใหญ่แบบนี้เลย มีตัวบังใบนะครับแล้วก็ ตัวใบที่เขาแถมมาให้ ก็จะมีเอาไว้ขัดสี ขัดสีแล้วก็ตัด ใบตัดแล้วก็ใบขัด ใบขัดสีรถอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นพระเอกของเราจะเป็นตัวหินเจียนะครับ นี่โอ้โห ก็ถือว่าสวยนะ สมราคาดีครับ อันนี้ที่กดนะต้องกดตัวนี้ก่อน แล้วก็เนี่ยครับ เวลาใช้งานก็กำเอา ตัวนี้เป็นกริป เอาไว้ใส่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนได้นะว่าจะใส่ ซ้ายหรือขวานะครับ โอเคอันนี้เป็นแบตเตอรี่ แบตเป็นห้าแอมป์นะ ตัวนี้เป็นแบตห้าแอมป์ที่เขาแถมมาถ้าเป็นบล็อกไฟฟ้าที่ผมใช้อยู่นะตัวห้าสองศูนย์นะ จะได้เป็นแบตสี่แอมป์นะครับสองก้อนตัวนี้จะได้เป็นแบตห้าแอมป์จะใช้ได้นานกว่าเนาะเป็นหนึ่งก้อนนะครับอันนี้ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ขัน ตัวที่ยึดใบนะครับ อ่าตัวใบ อันนี้สมมุติก่อน อ่าต้องมากดตรงนี้ ถ้าจะใส่ใบก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ อ่าเรียบร้อย ก็เดี๋ยวลองเทสดูนะครับอันนี้ใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับตัวนี้เราต้องกดไว้แล้วก็บีบ อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เช็คใบให้มันแน่นก่อนนะครับ เอา safe safe เอา safe safe หรือว่าถ้าจะใส่บางใบก็ให้ถอดตัวใบออกก่อนนะครับ อันนี้จะถอดนะครับ ถอดตัวใบออกก่อนเพื่อใส่ตัว บังใบนะครับ ก็ให้ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ให้เอาไขควงมาขันเนาะ อ่ะประมาณนี้สมมุตินะครับ อันนี้ใส่บังใบ แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยใส่กันนะ แต่ถ้าเอา safety ก็ใส่ดีกว่านะครับ ตัวบังใบ ถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะเขาจะใช้เป็น เป็นแบบคลิกแล้วนะครับ กิ๊ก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 แต่อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าอยู่ยังใช้เป็นไขควงแฉกนะครับ ในการล็อกตัวบังใบ อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองไปเจียงานให้ดูนะครับ พอดีจะทำอ่าเตาย่างนะครับที่บ้าน อ่าอันนี้ก็ซื้อมาเพื่อใช้งานในบ้านเลยนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ อันนี้ของภายในก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีแท่นชาร์จให้เนาะ ตัวนี้เป็นชุดใหญ่สุดของตัวหินเจียไฟฟ้า โอ ซี เอ จี เจ็ดสี่หก พี หนึ่ง นะครับ อันนี้ เห็นไหม เจียเก็บงานนะครับ อันนี้ ยิงรีเวทไว้ เนี่ยเนี่ย เห็นไหม ก็เอาไว้เจียเก็บงานนะครับเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กดแรงนะ เห็นไหม ถ้าเป็นพวกที่มันยิงรีเวทไว้อะเรามาเจียมันก็จะปิดไปเลยนะครับ เห็นไหม อันนี้ไม่ได้กดแรงนะครับ ก็เอาไว้เก็บงานทั่วไปแหละง่ายๆหินเจียเนี่ย เก็บงานพวกอลูมิเนียมแล้วก็พวกเหล็ก เห็นไหม จากที่มันปูดๆแล้วก็เจียเก็บนะครับอันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ อันนี้จะเป็น หินเจียไฟฟ้านะครับของ Osuka นะตัวใหม่นะครับอันนี้ แบตห้าแอมป์ด้วยนะครับชุดใหญ่ ก็ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับตัวนี้งานก็ถือว่าสวยนะสมราคานะครับอันนี้